อ่า they were glad to see us นะครับทำไมเปลี่ยนเป็น were ล่ะ
ก็มันเป็น are ค่ะ ก็เลยใช้
อ่า
were
อ่า เป็น are เลยเลยใช้ were นะครับ อ่ะ verb to be มีกี่ช่องนะ พี่โดมเคยถามไปรอบหนึงแล้ว มีกี่ช่องนะครับ
เออมีอยู่สามช่อง
อ่า มี สาม ช่องนะครับ ก็คือช่องแรกคือมันก็คือคำว่า be ถูกไหมครับ is am are อ่า
ค่ะ
be is am are นะครับ ช่อง สอง ก็คือ was กับ
were
อ่า was กับ were ช่อง สามแล้วครับ
be
อ่า ช่อง สาม ก็คือ been นะครับ ช่อง สาม ก็คือ been นะครับ มี สาม ตัวนะครับ มี be ก็คือ is am are นะครับ แล้วก็ verb ช่องที่ สอง คือ was กับ were แล้วก็ช่องที่ สาม คือคำว่า been นั่นเอง อ่ะ โอเค พอเราได้ verb ช่องที่ สอง แล้วคือคำว่า was กับ were ตัวนี้ประธานเป็นใครใครครับ ประธานตัวนี้เป็นใครครับ เป็น
ประธาน they
อ่า ประธานตัวนี้เป็น they อ่า ประธานตัวนี้เป็น they เพราะฉะนั้นถ้าเอามาทำเป็น past simple ในรูปแบบของประโยคบอกเล่า are ตัวนี้ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรครับ
are ตัวนี้ต้องเปลี่ยนเป็น were
อ่า are ตัวนี้ต้องเปลี่ยนเป็น were นะครับอ้าวอ่านประโยคบอกเล่าให้ดูฟังหน่อยของ past simple they อะไรนะครับ
They were glad to see us.
อ่า they were glad to see us นะครับ they were glad to see us โอเค อ่ะ อันนี้คือรูปของประโยคบอกเล่านะครับ อ่ะ if I will change to the question if I will change to the question อ่ะ can you read the question of past simple, please?
เอ่อ question เหรอ
Yes.
Did did they are glad to see us?
อ่าฮะ Did they are glad to see us นะ Did they are glad to see us นะครับ ก็คือคุณเนี่ยดีใจที่ได้เจอเราไหมนะครับ ตอนแรกประโยคที่เป็น affirmative แล้วประโยคบอกเล่าเนี่ยเราใช้ were ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนมาเป็น question ประโยคคำถามและเราเลยใช้เปลี่ยนจาก were เป็น
Are
are เพราะว่าอะไรถึงเปลี่ยนจาก were เป็น are ครับ เราเอาอะไรมาช่วย
เราเอา verb to do มาช่วย
อ่าเรา verb to do เข้ามาช่วยหรือว่า did นั่นเองนะครับ เราเลยเปลี่ยนจาก were ที่เป็นบอกเล่าเป็น are นั่นเอง อ่าแล้วประโยคที่เป็น negative ล่ะครับ ประโยคปฏิเสธว่าไงครับ
They
they อะไรครับ
they they didn't
they didn't
are glad to see us.
อ่า they didn't are glad to see us นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนเดิมเลย แค่เราเอาประโยคที่เป็น question เนี่ย เอา did จากที่มันอยู่ต้นประโยคเนี่ย เอาลงมาใส่ไว้ท้ายประธานแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ เปลี่ยนตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ให้เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมนะ เพราะว่าตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่เนี่ยเป็นตัวตัดคะแนนได้ดีมากนะครับ ตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่เนี่ยหรือว่าเราเรียกว่า capital letter เนาะตัวพิมพ์ใหญ่ เป็นการตัดคะแนนได้ดีมาก ถ้าสมมติว่าเราใช้ตัว did เข้ามาช่วยแล้วเนี่ย ให้เป็นตัว D พิมพ์ใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ นี่เรา did เข้ามาช่วยให้เป็นตัว D พิมพ์ใหญ่แล้วเนี่ย แล้วเวลา they ที่อยู่หน้าประโยคที่เป็น capital letter ตัว T เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราไม่เปลี่ยนเป็นตัวเล็กเนี่ยทำให้ประโยคนี้ผิดทันทีนะครับถ้าสมมุติว่าเราไม่เปลี่ยนจาก T เป็นตัวเล็กเนี่ยทำให้ประโยคอันนี้ผิดทันที โอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
อ่าเหมือนกับเหมือนกับข้อที่เป็น negative หรือว่าปฏิเสธเหมือนกันนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเอา did เอาไว้หลังประธานและเราจะทำเป็น negative และเติม not และถ้าสมมุติว่าเราไม่เปลี่ยนตัว D จากตัวใหญ่เป็นตัวเล็ก ข้อนี้ก็ผิดเช่นเดียวกันนะครับ จุดนิดเดียวนะครับ และอย่างหนึ่งก็คือหลังจากจบประโยคแล้วอย่าลืมอะไรครับ
Full stop หรือว่า question
ถูกต้องครับจุด full stop หรือว่า question mark นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับว่าที่เขาให้โจทย์มาแต่ละข้อเขาจะมีจุด full stop ทั้งหมดเลย เห็นไหมครับ โอเค